เรื่องราวนี่มันก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อนางเอกของเราเนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่โตเกียวนะ เธอนี่ก็ได้เขียนจดหมายถึงรุ่นพี่ที่โตเกียวนะไอ้หนุ่มนี่ผมจะเรียกแกว่าพี่โจ๊กแล้วกันนะในจดหมายเนี่ยมันก็เขียนว่าพี่โจ๊กคะพี่โจ๊กเนี่ยสบายดีไหมคะตอนนี้หนูน่ะสอบติดโรงเรียนที่โตเกียวและกำลังจะย้ายมาอยู่โตเกียวค่ะพี่หนูน่ะคิดถึงรอยจูบของพี่ที่ตึกหลังโรงเรียนมากเลยก็เลยกำลังจะไปหาพี่นะคะนั่นแหละครับพี่โจ๊กแกก็เรียบร้อยสิครับแกก็รีบเก็บข้าวของนะของเมียแกทางนั้นนะแกรีบเอาไปซ่อนนั่นแล้วน้องก็มาถึงนะโอ้โหนางเอกของเรานะผมจะเรียกว่าน้องเมย์กันแล้วกันนะน้องเมย์เนี่ยแกมาถึงนี่แกบอกโอ้ยพี่โจ๊กห้องสวยจังเลยค่ะโอ้ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานนมหนูโตขึ้นเป็นกองเลยค่ะพี่โจ๊ก <laughs> และน้องเมย์แกเนี่ยก็เหลือบไปเห็นนะลูกฟุตบอลนะที่น้องเมย์เนี่ยเคยให้พี่โจ๊กไว้ก่อนที่พี่โจ๊กจะมาโตเกียวนะไอ้ลูกฟุตบอลเนี่ยมันก็เขียนไว้ว่าขอให้พี่โจ๊กโชคดีนะคะเอาไปด้วยนะแล้วพี่โจ๊กแกก็พูดใหญ่เลยโอ้พี่นะเอามาเพราะเป็นของน้องไอ้จ้าพี่เลยติดตัวไว้ตลอดนะสักพักทั้งคู่ก็มานั่งดื่มกาแฟกันนะพี่โจ๊กแกก็ชวนคุยนะน้องเมย์แกก็มีความสุขนะไม่ได้เจอกันมาเป็นปีนะได้เจอพี่โจ๊กสักทีโจ๊กแกก็บอกนะโอ้ขอบใจหนูมากจ้าน้องเมย์ที่รอพี่มาตั้งปีนึงพี่ก็รอหนูมานานแล้วเหมือนกันนะพี่โจ๊กแกก็คงรอไม่ไหวแล้วก็อดทนไม่ไหวนะสักพักหนึ่งแกก็เริ่มเข้าไปจู่โจมน้องเมย์ก็บอกว่าจะดีเหรอคะ แต่พี่โจ๊กแกบอกเธอชอบฉันไม่ใช่เหรอตั้งปีนึงแล้วที่เธอไม่ได้เจอฉันเรามาจัดหนักกันหน่อยดีไหมจ๊ะน้องเมย์แกแรกๆก็ปฏิเสธนะครับแต่สักพักหนึ่งน้องเมย์แกก็ทนไม่ไหวแกบอกพี่โจ๊กเรามาคบกันดีไหมพี่โจ๊กก็บอกได้สิจ๊ะแต่ก่อนเราจะคบเรามาประกบกันก่อนดีไหม หลังจากที่เสร็จกิจศึกใหญ่นะภาพก็ตัดมาที่ห้องนางเอกนะครับน้องเมย์เนี่ยแกก็อยู่กับเพื่อนสนิทนะเพื่อนชายของเธอนะเพื่อนชายคนนี้ผมจะเรียกว่าพี่หน่องแล้วกันนะเพราะหน้าแกคล้ายพี่หนิงหน่องนักร้องวงแพนเค้ก <laughs> หรือคิดไปเองก็ไม่รู้นะเธอนี่ก็เล่าให้ฟังนะว่าวันนี้เนี่ยไปห้องรุ่นพี่มาห้องรุ่นพี่นี่ทันสมัยด้วยชงกาแฟก็อร่อยแถมยังไปทำอย่างว่ากับรุ่นพี่มาอีกผมบอกเลยว่าฉากนั้นเด็ดดวงมากใครไม่ดูนี่พลาดหุ่นเธอนี่ perfect มากนมก็สวยหุ่นก็ดีตัวเล็กน่ารักโอ้โหเสียงก็น่ารักโอ้ยดีไปหมดนะต้องไปดูกันให้ได้นะครับฉากนั้นนะพี่น้องแกเนี่ยพอได้ฟังเรื่องราวต่างๆแกก็อิจฉานะเพราะแกเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะแกก็เดินเซ็งอยู่นะสักพักหนึ่งแกก็ไปเจอเขากับพี่โจ๊กนะยืนเหวออยู่นะพี่น้องแกเห็นภาพบาดตานะพี่โจ๊กครับมากับเมียนะ <laughs> โอ้ยมารับเมียนี่เองแกก็เดินไปกับเมียนะพี่น้องแกอ้าวภาพก็ตัดมาที่ห้องนางเอกนะพี่น้องแกก็กินข้าวไม่ลงนะแล้วก็ถามว่านี่เธอพี่โจ๊กแกคบใครหรือเปล่าน้องเมย์ก็โมโหว่ามาถามแบบนี้ทำไมฉันยังคุยไลน์กับพี่โจ๊กทุกวันนะพี่น้องแกก็อ๋องั้นเหรออ๋อไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกคงจะคิดไปเองนะแล้วพี่น้องแกก็กินนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแกคงไม่กล้าบอกหนังก็ตัดมาที่ห้องของพี่โจ๊กนะฮะแม่น้องเมย์ก็บอกช่วงนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะมีคนอื่นหรือเปล่าคะเนี่ยพี่โจ๊กแกก็แถไปแล้วไม่มีหรอกเราอยู่โตเกียวเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกนะจ๊ะพี่ว่าเรามาจัดกันต่ออีกสักดอกดีไหมนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะและพี่โจ๊กแกก็กำลังเริ่มแล้วสักพักเมียแกเดินเข้ามาอ้าวนั่นใครนะพี่โจ๊กแกก็เหวอที่กับชิบหายแล้วแกก็บอกว่าอ๋อรุ่นน้องนะรุ่นน้องอะตัวเอง <laughs> รุ่นน้อง น้องเมย์ก็งงนะอะไรวะพี่โจ๊กนี่มันอะไรกันพี่โจ๊กแกก็ขอโทษแล้วก็บอกน้องเมย์กลับไปเถอะไล่น้องเมย์กลับไปนะโอ้น้องเมย์แกก็เหวอไปนะอ้าวพี่โจ๊กมีเมียแล้วนี่เองนะครับนะสักพักหนังก็ตัดมาที่ห้องน้องเมย์นะพี่น้องแกนี่ก็บอกนะโอ้ฉันนะเคยเห็นพี่โจ๊กแกอยู่กับเมียแต่ไม่กล้าบอกนะเพราะนึกว่าเธอนะคบกับพี่โจ๊กอยู่ โอ้ฉันขอโทษจริงๆนะที่ไม่ได้บอกเธอนะน้องเมย์ก็บอกทำไมไม่บอกฉันปล่อยให้ฉันโง่อยู่ตั้งนาน พี่น้องแกก็บอกงั้นเราไปคุยกับพี่โจ๊กให้รู้เรื่องกันไปเลยดีกว่า มาเลยครับพี่โจ๊กแกก็ทำหน้าตั้งท่าใหญ่เลยนะไอ้นี่ก็ด่านะพี่โจ๊กก็บอกอ๋อเหรอแล้วยังไงนะแค่มีเซ็กครั้งเดียวเธอจะมาทวงสัญญาอะไรกันนักกันหนานะ พี่น้องแกก็แหมไอ้นี่มันสันดานเลวจริงๆไปกันเถอะเมย์อย่าอยู่กับคนแบบนี้เลย ภาพก็ตัดมานะหลายวันหลังจากนั้นนะเมย์ก็อยู่แต่ในห้องไม่ออกไปไหนไปเรียนก็ไม่ไปเรียนนะกักตัวอยู่ในห้องนะเพราะว่าช้ำใจนะครับ นะพี่น้องแกก็มาหานะมาเคาะปังปังปังบอกเข้าไปหน่อยเมย์เอ้ยเมย์ไหวไหมเมย์ก็บอกว่าโอ้อย่ามายุ่งกับฉันเลยชีวิตฉันมันไม่เหลืออะไรแล้วนะแต่พี่หน่องแกก็เข้ามาแล้วก็บอกว่าผู้ชายคนเดียวมาทำให้ความฝันของเธอพังพินาศได้ยังไง อย่าเป็นแบบนี้เลย ฉันน่ะ ซื้อของที่เธอชอบมาด้วยนะเนี่ยบ๊วยดองที่เธอชอบไง เมย์เนี่ยกินอย่างเลยอร่อยดีครับแล้วเธอก็ดีใจนะก็อารมณ์ดีขึ้นมานะ เมย์ก็ถามว่าแม่พี่หน่องทำไมดีกับหนูจังชอบหนูหรือเปล่าเนี่ย พี่หน่องแกก็เหวอนะฮะแบบฮะถามอะไรแบบนี้เนี่ย แล้วก็ไม่ตอบนะน้องเมย์ก็บอกนั่นสินะฉันมันก็สาวบ้านนอกนี่คงไม่มีใครชอบหรอก พี่หน่องแกก็แม่ได้ยินแบบนั้นก็ทนไม่ไหวนี่ครับเรียบร้อยสิครับแกก็บอกไปเลยว่าฉันน่ะชอบเธอมาโดยตลอดเธอน่ะเป็นผู้หญิงที่หนึ่งในดวงใจของฉันฉันน่ะชอบเธอมาก ลืมเรื่องพี่โจ๊กไปให้หมดนะ ทิ้งเรื่องไอ้โจ๊กแล้วมาสโตกกับพี่หน่องดีกว่าเสียเวลามือกันอีกแล้วท่านผู้ชัก หลังจากเสร็จฉากมหัศจรรย์อันสุดยอดนะน้องเมย์เธอเนี่ยก็นอนไม่หลับนะเพราะว่าเธอเนี่ยแอบคุยกับพี่โจ๊กนะแต่พี่หน่องเนี่ยก็ทำเป็นไม่รู้นะก็บอกให้มานอนนะเธอก็มานอนแต่โดยดี แต่สักพักหนึ่งพอเธอหลับไปสนิทแล้วเนี่ยพี่น้องแกเนี่ยก็แอบลุกขึ้นมานะครับมาดูโทรศัพท์นะว่าเอ๊ะน้องเมย์แกคุยกับใครคุยอะไรกันนะแล้วพี่น้องแกก็ไปเจอแชทพี่โจ๊กนะพี่โจ๊กก็บอกว่าขอโทษทีนะฉันคุยกับเพื่อนผู้หญิงแล้วเรามาเจอกันหน่อยได้ไหม ไอ้น้องเมย์นี่ก็ไปรู้ใจง่ายเหลือเกินก็บอกกันได้สิเดี๋ยวเจอกันนะคะแล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมานะพี่หน่องนะครับก็พิษรักแรงหึงนะแกก็ตามมาตามน้องเมย์มานะน้องเมย์นี่ก็มายืนรอพี่โจ๊กอยู่นะสักพักหนึ่งพี่โจ๊กแกก็เดินมารับนะแม่ไอ้นี่มันชั่วจริงๆส่วนไอ้นี่ก็ใจง่ายเหลือเกินนะพี่โจ๊กแกทนไม่ไหวน้องเมย์ก็ปัดแล้วตบไปหนึ่งทีเปี้ยงเอาไว้โอ้ยแล้วเธอก็บอกนะแหมฉันน่ะ มีรักแรกเป็นพี่แล้วก็ครั้งแรกกับพี่แต่ฉันต้องมาเสียคนเร็วๆอย่างแกหลังจากนี้ไม่ต้องติดต่อฉันมาอีกแล้วนะฉันน่ะเมย์สวยเลิศเชิดยิงแล้วเธอก็เดินจากไปปล่อยให้พี่โจ๊กแกยืนงงนะ <laughs> โดนตบไปหนึ่งที และภาพก็ตัดกลับมาที่ห้องนะฮะน้องเมย์แกก็นั่งรออยู่ที่ห้องนะเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างมีสัญญาณใจบางอย่างสักพักหนึ่งก็มีคนมาเคาะประตูน้องเมย์แกก็เปิดพี่น้องแกไม่ไหวใส่ชุดใหญ่ไปตามระเบียบ ทั้งคู่ก็รักกันบอกรักกันแล้วก็จบอย่าง happy end อุ่นนะครับโอ้ดีจริงเรื่องนี้ต้องไปดูกันให้ได้นะครับ <laughs>